ปูลาชุดเจ้ากับเอื้อย เอาสีใดก็เลือกเอาโลด
ได้แบกกันแล้ว บ่นักหรอก
มุง
ไปเอาละ
ไป ก็หนึ่งหาเซน เช้า เป็นเอา เดี๋ยวบาทนี้ อ่ะ เลือกเองเลือกด้วยว่าเจ้าสิบักสีหยัง
น้องเอาน้องสิเอาสีนี้นะ
เอาสีดำ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่ๆสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แห่งใจทั้งซ่องสาวบุญบ้านนาเนาะ สิเป็นทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศลาวเฮาเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณป้าสุสุทุกคนเด้อเนาะที่เขามารับชมให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทั้งสบุญ ก็ได้เป็นสะพานบุญให้ทางเอื้อยหักของเฮาอีกให้พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเนาะหรือว่าเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชร ที่เพิ่นไป เฮ็ดเวียกอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ที่เพิ่นได้สร้างอีกบ้านหนึ่งอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เนาะเป็นอีกบ้านหนึ่งอยู่บ้านปะนาม ที่แหละทั้ง นี่ก็ทางเอื้อยเพิ่นให้ซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้ ทาง ครอบครัวของน้องอั้มเนาะที่ว่าอยู่กับเอื้อยนะพ่อพี่น้องเอ้ยแม่เสียปะ แต่วันนี้หันกะอยู่กับพ่อพ่อก็ไปเอาเมียใหม่เนาะ โอ้ย เนาะวันนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาฮอดเฮือนทางน้องๆเพิ่นได้เนาะ ทางบอกตรงนี้บ่กล้าเข้าไปทางในย่านเหยียบตะปู <laughs> นี่กันเพิ่นก็ สิเป็นสองบ้านไว้พี่น้องเอ้ยสองบ้านแยกออกเนาะ จะเป็นโซนของไผของมันเลย คือรับผิดชอบมา โอ้ไปเก็บไม้เก็บตอกแล้วบอกเพราะว่าเพิ่นสิขึ้นบ้านมือ ออกไม้สามค่ำถือก้อนเสาให้พี่น้องเลยก็ได้ทั้ง ให้พี่น้อง เพิ่น หาได้บ่เนาะ พี่น้องลงมา ไปเจ้าของเฮือนบ่อยู่บ่คือเงียบแท้บาดนี้ นั่งกระโบดอยู่โอ้ย คิดว่าบ่มีคนอยู่ นั่งบัดสภาพเลย อ๋อ โอ้ไม่ตอกตอกตาเกลื่อนอยู่อันนี้ อยู่กับไผอ้ำ
คนเดียว
อยู่คนเดียว โอ้เอ้ยนั่งไงสะ
ไปนั่งเราข่าวดงพอ เราข่าวดง
เออ โอ้นั่งเบิดเลยกินดิ
เลย
เฮ็ดอะไรก่อน
เลยสายดี
โอ้สบายดีเนาะอยู่คนเดียว
เลย
เอื้อยไปบลง
เลย
ไปกับพี่อ้ายบ่
เลย
ที่เจ้ามาแต่โรงเรียนจ้ะนะ
เลย
มาแต่โรงเรียนเบิ่งดูฮะ
เลย
เฮ้อกลางคืนจะนอนอยู่ไส
นั่นแหละ
นอนอยู่นี่
เลย
กินข้าวแล้ว
น้องมีหยังกินกินแล้วกินข้าวดีดอก
กินข้าวดิหลอกโอ้ย
เลย
แต่มีแห้งถ้ากินข้าวดิดอก เออบอกนอนผู้สาว โอ้ ไอ้บ่ได้มีเสื้อบ่
บ่
ปูผ้าให้นอนเลย ให้กลางคืนตุ้มผ้าอะไรค่ะ
เลย นั่นน่ะ
ใช้พื้นไหนเบิ่งดู
น้ำต้มคืนนี้เพอมันร้อน
ตุ้มผ้าพื้นนี่
เลยเพอมันบาง
เออ เนาะ มันฮ้อนพุ่นนะ
เลย
ต่อปลั๊กไฟยังใส่กระสอบไหมนะ
ตอนนี้ถั่วเอาลงมาแต่เล่นนะสาวตัวนี้
ถ้วยยืมเพิ่นมาบ่
หม้อแบบถ้วยของน้องเอง
ไปฝากเพิ่นไว้บ่
เลย
เพิ่นอันเอ้ยมันตาพุ
เลย
ตัว
ไม่เขามาได้ให้พ่อนะ
เอาในยังฮ้อนนะเจ้า
เลย
พระจะนอนอยู่เทิงนี่
ไม่น่า
โอ้ ของนอนเออนาง
เลย
เอ้ยบ่อยู่
เลย
เอ้ยไปลง ไปแต่เช้าพุ่นบ่
เลย
ไปแต่เช้าพุ่นนะ เอาสิขึ้นบ้านใหม่หรือว่ากล้าเกียร์เลยจะไปลงไปหายังไปลง
เขาไปหาอันว่าหาไก่ในพ่อ
ไปหาไก่
โดยไปเอาไก่ในพ่อ
เอาเราอยู่ลงบ่พอจ้ะนะ
เลย
โอ้เอามาไปอยู่บ้านเมียบ่ได้อยู่บ่
แบบเพิ่นย้ายออกไปอยู่ดงแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ดง
แบบเพิ่นผู้เคลื่อนอยู่ดงเลย
เอ้า ไปปลูกเรือนอยู่ดงเพิ่นให้อยู่บ่อยู่ดง
เลย
อยู่กับเมียบ่
เอื้อเจ้านี่เข้าไปหาพ่ออยู่ดง ไปขอไก่
เลย
มาเฮ็ดผ้าคอนบ่
เลย
โอ
เลย้
แล้วสิขึ้นบ้านได้ไหมยังเกลือนอยู่สภาพเจ็บหน่อยเพิ่นย่างหอบนี่ห่วยเตะไหมได้เนาะ
เออ
อาสิมาแต่โรงเรียนนั่งเพื่อบ่มีคนอยู่สิเราสิม้อยเลย โอ้ยังดีอยู่น้องอำมาแต่โรงเรียนพอดี หันมาสิม้อยอยู่ยังแน่เนาะ
ฉันน่ะบ่พ้อกันแล้วเนาะ
<laughs>
ไปซัน ไปว่าไง เลยซื้อเครื่องมาให้มื้อนี้ มาเตรียมไว้ขึ้นบ้าน
โดย
อันนี้ต้นหยังอ่ะ
น้องก็บ่จักคือกัน
คือหลอกหลอกมันงามใช่เนาะ
คือเป็นเออคือเป็นดอกเนาะ
คือข้าคือหลอกทองแต่บ่แม่นหลอก
เออมันก็เป็นแบบ เป็นง่างครับ
เดี๋ยวที่ นี่แหละ พ่อเอื้อยจะฝากอันให้เจ้านะไว้ โอ้ทุกหอดแทบ
เนาะ
แดดกันเนาะ เอาไปไว้ดีกว่านะ
ข้อยก็บ่กล้าเอารถเข้าไปไกลมัน เห็น ตะปูลายเพราะ
มานะบอกเฮีย2-3 โลแล้วเราบ่ ไปแล้วบ่ เอาพังนัดเนาะ ไปเราต้องจะเปิดถ่ายให้น้องอำเบะ ข้างในยังเหลืออยู่เด้อ ใจเพิ่นแบ่ง
เอาไปเอาได้ป่ะ
เอาผู้ละชุดเจ้ากับเอื้อย เอาสีอะไรก็เลือกเอารถ
ไปขึ้นละ ได้แบกแล้วเนาะ บ่นักหรอก
อย่ามาเอาอีกเด้อ ยังอยู่ ทำไม เนาะ ซื้อที่นอนมาให้เพื่อนค่ะพี่น้องเอ้ย นายอิงมาเห็นก่อน ศาสตร์นี่หันเป็นศาสตร์ดินมันแต่เอื้อยมาแต่ชวนเอื้อยปูเลย ปูในห้องแล้วกับปูข้างนอก ก่อหนึ่งนี่มัน ปูเห็นตัด ปูยาวเลยเด้อปูยาวไปเลย นักตัวนี้
นักตัวนั้นเอา
ได้อะให้ว่าเจ้ามาเอามอนพี่ เนี่ยเรามาเอาละมาสิ มง
ไปเอาละ
ไป ก่อหนึ่งหาเซน เช้า เป็นเอา เดี๋ยวบัดนี้ เลือกเองเลือกด้วยว่าเจ้าสิบักสีหยัง
อันน้องเอาน้องสิเอาสีนี้นะ สีดำ
เอาสีดำ
โดย
ตัวละหันอยากนักแน่ตัวละ
โดย
งามยอมบ่ขึ้นเลย
หนักเลย ชี
บัดนี้ โอ้ นี่เอ้ยมาเด้อเอานาให้มาให้เอ้ยปูเด้อ
โดย
เบิ่ง สีจัดไปเป็นชุด อันนี้คือเอ้ยซื้อมาเป็นสองชุดเด้อ
โดย
ที่นอนนี่ ให้เจ้าแบ่งกับเอ้ยผู้ละชุดและผ้าห่มกับผู้ละพื้นหมอนผู้ละแพ็คผ้าพื้นน้อยกับผู้ละอัน
โดย
แล้วก็ มุ้งผู้ละลัง เนาะ
มีสีเขียวแล้วก็สีชมพู
ฮะ
ฟ้าพวกมีสีเขียวแล้วก็สีชมพู
เอาเบิ่ง เป็นผ้าห่มนี่ก็ซื้อมาแบบผืนใหญ่เลยให้เพิ่น พอจัดมาให้เพิ่นเอามาไว้นอนมือขึ้นบ้านเลยเนาะ หมอนกับผู้ละสี่หน่วย หมอนนี่ผู้ละสี่หน่วยเลย ที่นอน ผ้าห่มนี่ก็เอาไว้เผื่อมันร้อนเนาะหรือว่าบ่อยากห่มกะ เอาเก็บไว้ เอาแบบผืนใหญ่กับผืนน้อยมาให้เลย
โดย
สาดยางเด้อนี่เด้อนางเด้อ
โดย
นี่มันจะเป็นสีตัวนี้เลยสีใหม่นี่นี่นี่ เออสีนี้เลย
โดย
มาอะไรเอ้ยพากันปูห้องก่อนเด้อปูห้องมันพอแหละจังมาปูข้างนอก ปูข้างนอกได้เอามายาวได้เด้อจังตัดเด้อมาแทกมันยาวก่อนยังไงจะมานั่น เนาะ เป็นเดือน น้องอ้ำมันมักสีดำติ
โดยสีนี้เลย
เพราะว่าอยากสะท้อนแสงแดดเนาะ
แม่น
มักสี จะเอาไว้ห้องไหนก่อนก็สุดแล้วแต่เจ้า
โดย
นี่แหละไปพี่น้องเลยจัดมาให้เพิ่นเต็มเลยวันนี้ เต็มสิบติ โอเค เนาะ บ่ว่าตัวสีแดงนี่
บ่ มันแจกหมด
เอาสีดำพอละ นี่ก็บูจักเม็ดเดี๋ยวนี้ บัญชีนี่เลยนี่ สีน้ำตาลเข้ม
เกรดอีนะเนาะ
เกรดเอ รุ่นดีเลย นี่ถ้าเป็นปูห่องก่อนปูห่องแล้วทุเต็มแล้วจังมาปูตัวข้างนอกเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็หนึ่งหาแสนค่ะพี่น้องเอ้ย เฉพาะอันนี้ค่ะ สันเอื้อยบ่อยู่กับมีแต่น้องอ้ำมาแหละเนาะ
โดย
ทาง มันกับเจือสุภาพสตรี
โดย
มีแต่ให้เจ้าแหละขอบคุญขอบคุณทางแม่บิ้งกับพ่อเพชร ที่เอื้อยได้ซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้ในมื้อนี้เด้อ
โดย โดย
และซื้อเบิดเท่าไหร่เบิ่งก่อนเบิ่งมาบินก่อน
โดย
นี่เนาะซื้อในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เฉพาะที่นอน
1,860,000บ่
แม่น1,860,000เครื่องนี้เด้อเกือบ2 ล้านเนาะ
แม่น
มีแต่ว่าให้น้องอ้ำนกมือขึ้นขอขอบคุณขอบคุณทางแม่บิ้งกับพ่อเพชร
โดยขอขอบคุณขอบคุณแม่บิ้งหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือลูกมาในวันนี้ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้แม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้แม่ได้เงินแสนแบนมือมาให้เจ้าได้แก้วมานี่โซ่เด้อแม่ สาธุไปใส่กะให้อยู่รอดปลอดภัยเป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้ลูกตลอดไปเด้อแม่สาธุ
โดย
เอื้อบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ช่วยเหลือน้องมาในวันนี้ขอให้เอื้ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้เอื้ออยู่รอดปลอดภัยเป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้น้องตลอดไปเด้อเลยสาธุ
โอ้ยเจ้าก็คือกัน เนาะ
โดย
เพราะว่าอยู่กับเอื้อยฟังความเอื้อยแหน่บัดนี้
โดย
เอื้อยให้ก็แบบไรเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบไรเฮาก็เบิ่งเฮาหั้นแหละ มีหยังคำตะแลงหยังมากอะเห็นหยังก็เก็บหน้าบ้านหน้าช่องนี่มันบ่งามบ่หยังซอยเอื้อยกวดนะเอื้อยก็ยากลูกน้อย
โดย
แม่น
โดย
นี่คาดบ่คาดมา
แม่นแต่วันนี้หันบอกเอื้อยเด้อบอกเอื้อยนางว่ามื้ออื่นตอนบ่ายๆเอื้อยสิซื้อชิ้นหมูมาให้
ก็ออก
โดย
บอกว่าสิซื้อชิ้นหมูแล้วก็พวกผักมาให้
โดย
แล้วก็น้ำดื่มเนาะ
โดย
บอกเอื้อยเพราะว่าบ่ได้หันเอื้อยเอาตัวนี้มาก่อน
โดย
เพราะว่าซื้อมามื้อนี้มันก็สิเน่าชิ้นหมูก็ได้ว่าเป็น
โดย
แม่น
มื้ออื่นสิซื้อมาให้เนาะ
โดย
ฉันเพราะว่าเอื้อยก็ สิซื้อที่อยู่ที่นอนมาให้แต่วันนี้ เป็นจังไดอยู่กับเอื้อย
ก็ ปกติเลย
ได้ยินแม่วิ่งบอกว่าปูนเสียแล้วก็ส้วนเสียน่ะมันเสียอยู่ไส
แบบปูนน่ะเสียกลางคืนเลยตอนแบบน้องบ่ฮู้เมื่อนะตอนนอนแบบบ่ฮู้เมื่อ
ปูนอยู่ไส
ปูนน่ะเราเอามาอันตอนนั้นเอามาตอนนั้นก็เสียอยู่หันจักเสียจักสอบได้นี่นะ จักสอบน้องก็บ่จัก
เอ้าปูนเสียบ่จักบาดนี้ ได้มีหยังได้เสีย
ผ้าก็เสียว่ะแล้วก็ปูนแล้วก็ปูนซ่า
มื้อเดียวกันเลยบ่
คนละมื้อแล้วว่ะ
อ๋อ
คนละมื้อ
อ๋อมื้อเดียว
แล้วก็บ่ได้ฮู้สาเหตุบ่ได้ยินเสียงหยังเลยบ่
บ่ แบบเป็นแบบคนนอนแบบหลับสนิทแหละแบบเขามาเอานะน้อง
มันใกล้ทางเนาะ
แม่นทาง
ใกล้ถนนหนทางเลยแหละ
แล่นไปนี้
โอ้ยก็มีแต่ระวังนะวันนี้สุดท้ายจะเอาห้องนี่บัดนี้เนาะ
โดย
เอาห้องนี่เพิ่นว่า เอาห้องนี่ก็มีแต่ ตอนนี้ครูมีแข้งจังว่ากัน
โดย
เอ้ยมาวันนี้เอ้ยบ่ได้ซื้อหยังมาเอ้ยซื้อที่นอนมาบ่อื่นสิซื้อของกินมาให้เด้อ
โดย
บอกเอ้ยนาง เพราะว่าเอ้ยบุญสิรับซื้อชิ้นหมูมาให้ลาบ
โดย
มีแต่ชิ้นหมูแหละชิ้นหมูกับผักกับน้ำดื่ม
โดย
เอิญน่ะสิซื้อมาให้เนาะ
โดย
ขอซื้อมาให้วันนี้เดี๋ยวมันก็สิบูดเอ้ยมานั่นชวนเอ้ยปูเลยตอนแรงเด้อ
โดย
เอาปูให้มันยาวไปสุดเดี๋ยวจังตัดเด้อนางเด้อ
โดย
โดย ไปซัน ไปเบิ่งรอบๆก่อน ไปจังเก็บของในเด้อเก็บเขาได้เก็บของได้หม่องไหนเก็บของนี่บ่
อะไรก็ได้
เก็บของนี่ก็ได้มันใกล้
เก็บของไปไว้ไป
เก็บเข้าไปแล้วแหละป่ะ ยันว่านั้น
ยังบ่
อยู่กับไปรถ
ไปอ้ายซอยเก็บข้าว
ตำรวจมันอยู่ลงมาช่วยกันปูเลยเนาะ
แม่น จ้ะ
น้องปูห้องน้องน้ำมึงว่า
เก็บข้าวเลยเนาะ
เรียบแล้วเจ้าเอาห้องนี้บ่บัดนี้น่ะ
โดยเอาของนี่
ห้องนี้ ปิดไว้ บัดเธอมาจังพากันปูสาด ปูเสื้อ อยู่ดงติแล้วอำเพิ่นคือไปปลุกอยู่พุ่นพอนะ
มาจากเพราะว่าดินเมียเพิ่นนั่นอยู่ดงเลย
อ๋อ
เก็บแล้วหรอบ่
เก็บเข้าไปแล้วแหละ
เก็บเข้าไปแล้วเลย บ่มีแนวล็อกบ่อ่ะบ่มีหน่วยกุญแจบ่นะ
ยังบ่ได้ซื้อกุญแจมาบ่
ยันโตที่นั่นเด้มีบ่อยู่ในเฮือนดอกในเฮือนตัวนี้มีบ่
มีตัวเดียว
มีเครื่องสำคัญบ่ตัวน่ะ
เดี๋ยวก็สิมีนะเนาะว่า
ครับ บ่ถ้าบ่มีน่ะเอาหน่วยนั่นน่ะมาล็อกพี่ก่อน บ่
เดี๋ยวเรากลางเว้นจังบ่อันนั้นก็จังหน่อยก็เอื้อยมาแต่มั้ง
พี่เจ้าว่าไปไสบ่
ลงเว้นนะ ถ้าลางมือก็ไปลางมือก็ไปจังซี่
บ่มื้อนี้ได้
บ่สามเอื้อยมา
โดย
มื้อนี้
นี่นะ
มื้อนี้ไม่ไปมื้อนี้
เออก็มื้อนี้แหละ
เออ โรงเรียนได้จะบ่ได้ลงบ่
โรงเรียนมื้อนี้น่ะเพราะว่าครูแบบ ครูมาบ่ครบก็เลยพักตอนแลง
อืม
มื้ออื่นจึงได้ไป
กูมาบ่ครบไปหยุดเนาะโอ้ยห้องนี้ก่อนเออโอเคถ้ามันจะอยู่นี่ก็บ่เป็น
โดย โดย
เออเออ
หยัง
โดย
นั่นน่ะบ่มีคนอยู่รถเนาะ
สิหาผ้าหามีดก็บ่เห็นแต่ว่าเอ้ยมาได้พากันปูเป็นสองแผ่นเด้อยาวเข้าไปแล้วก็ไปฮอดสุดแล้วก็ตัดกรีดแล้วก็ยาวเอาอีกแผ่นหนึงกรีด
โดย
โอ้
ตัด
สามแผ่นพุ่นนะนี่จึงสิเต็มนี่เบิ่งซองบ่
สองค่ะ แม่สองสองสองไปเด้
ซอง ซองบัด
เอาสองพอดี
สีนั่นอีกหน้อยนึงนี่เนาะ
แม่น
ดีกระเทินเออเอาแต่ว่าเอาซองกันนะ
ยาวเอาสองพอดีแล้วก็ เฮาตีห้องนี่ไปห้องเจ้าก่อนเด้อ
โดย
ห้องเจ้าแล้วมันเดือจะมาปูข้างนอก
โดย
ถ้าตัวนี้นะปูไว้แทนกะโหลเลยหรือว่ากระเบื้องเลยเพราะว่าบ่ได้เครื่อง มาเต็มเลย เครื่องที่ซื้อมาให้เองในมื้อนี้เนาะ
แม่น
แบ่งกันในลงโตเด้อเอ้ยซื้อมาสองชุดแล้ว
โดย
ไปอันมานี่
โดย
ออกข้างนอก อันนี้เอ้ยบอกเอ้ยแหละว่ามื้ออื่นเอ้ยสิมาใหม่
โดย
หาเงินไปซื้อขนมก่อน
โดย
ไปซื้อได้บ่บ่ไก่นึง
บ่ซื้อดอกน้องเป็นหวัดอยู่เดียวนี้นะ
บอกว่าเยอะซะ เนาะ เอาไว้ไปมื้อไปโรงเรียนมื้ออื่น
โดย
ใกล้มาแล้วก็หมู่ถ้าว่าพักก็พักพักใกล้ก็พักเอาพักซอยเอื้อยก่อน
โดย
เพราะว่าเอื้อยก็ยากลูกน้อยเนาะ
โดย
พอได้เอื้อยเอ็นนะมันบ่ได้เอ็น อ่ะ ไปซื้ออันขนมเด้อ
โดย
เพื่อนได้อะไรดีใจบ่อ่ะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
แต่ได้เป็นเพื่อนของตัวเองในเฮือนก่อเนาะ
โดย
แม่น
นอนแยกของไฟของมันเนี่ยพวกเครื่องก็ชุดเดียวของไฟบัดนี้ยัดของห้องของไฟของมันเลยอยู่
เออ
โดย
นี่ปล่อยมันแปลนได้บอกนี่
โดย
คนยังบ่เห็น
บอกของป้าไว้เต็มเลยเนาะป้าไว้เต็มนี่ว่าหมู่เดียวมาแต่ทางมันก็เห็นเลยนี่
ไอ้หมู่ล่อ ทางเอื้อยอันให้เอามอนะแอลเพิ่นว่าสูตรยันม่านพักผ่อนมียังดีบ่หรือว่าผูกแขนธรรมดา
น้องก็ยังบ่รู้เลยตอนนี้นะ
อ๋อเพราะว่าเอาแบบทำเฮามีนั่นแหละเนาะเอาธรรมดาแหละ
แม่น
รอบๆพี่น้องเลย นี่ได้นี่ มีแต่ทำความสะอาดแถวนี้ได้นี่
แม่น
คนมาอายคนได้เนาะ
ถ้ามีคาดนะเอาคาดนี่ยางๆออกนี่นะ
ทอดเอายางออก
นั่นน่ะพากันแฮนห่อเพื่อนน่ะไปเตะอันนี้โอ้ย
ง่ายอีกแล้ว
เนาะ
ไปสันมิตรว่าเอื้อยกับอ้ายสิกลับก่อน
อืม
เด้อ
โดย
อ่ะลงมาพี่เจ้า จังไรก็ บอกเอื้อยนั่นแหละมื่นเอื้อยชิว่าไม่
โดย
เออ ซอยเวียกเอื้อยเวียกอย่างไรเจ้าก็ใหญ่เป็นชาวอะไร
โดย
แต่มันบ่สะอาดสะอ้านก็ ล้างถ้วยล้างบวงถ่าเอื้อยไม่ถ้าเอื้อยทาบ่เอื้อยให้ว่าเอื้อยให้นะ
โดย โดย
เป็นจังไดความรู้สึกอยู่กับเอื้อยกับแม่
อืม
อยู่กับแม่ดีกว่า
นี่ก็แม่นดีกว่า
อยู่มันก็บ่
โดย
เนาะ
คืออยู่กับแม่ได้เนาะ
สั่งว่า
โดย
เอ้ยนั่นเอ้ยน้อยได้เห็นนะบ่
เอื้อยน้อยเห็นแล้ว
เห็นนำโทรศัพท์ไว้เนาะ
โดย
ไอ้น้อยบ่ได้มาบ่
บ่
ไอ้น้อยอยู่ไทยอยู่
โดย
แล้วก็ไปหาละสาวหาเอื้อยนางมาซอยล้างถ้วยล้างหยังเนาะ หา
โดย
พี่น้องละ ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกเบิ่นเด้อก็สิซื้อชิ้นหมูมาให้
แม่น
โดย
ประมาณ10 โล จัดแบบธรรมดาสำพอมีแหละ
แม่น
โดย
เอาหาแต่เอื้อยน้องที่ว่าเขาป้าบ่ได้ป้าลุงใกล้ๆนี่มา โอ้ยนางแหละบ่ต้องหาลายหาลายเขาก็บ่มีเงินหาบ่มีแนวกินให้สู้กินเพิ่นกินเนาะ
แม่น
โดย
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาเอาทำพอเดี๋ยวฮิตดิวคองก็พอ
โดย
ไปซันโอเคสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยทางสบุนก็ได้ชื่อที่นอนมาให้ทางน้องอ้ำเนาะก็จังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอ้ยบิ้งดาลายเด้อขอให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
เอ้ยบิ้งกับอ้ายเพชรที่อยู่ทางต่างประเทศก็ขอให้เอ้ยกับอ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเอ้ยเด้อเด้ออ้ายเด้อเนาะที่ได้วางใจให้ทางน้องเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตลอดไปเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้ขอลาไปก่อนเนาะสบายดีเด้อ
เนาะ